เหมือนเดิม
เปล่าเขาบอกแล้วเขาปวดขี้กัน
แต่ว่าแต่ว่าน้องก็สนิทกันเพราะว่าอยู่ในบ้าน
ผมไม่ต้องพูดแล้วหรอก
นี่ได้ข่าวเมื่อกี้มีสื่อช่องไหนไม่รู้มานะมีสิบสองคนขอสัมภาษณ์อยู่สองคน
โอเคไปกันที่คนต่อไปเลยดีกว่านะฮะใบหม่อนครับ
ก็ ยัง
เออเออ
คือเป็นคนเหมือนพี่บอมเบย์ค่ะอยู่ในบ้านน้อยที่สุดก็ไม่ค่อยมีเรื่องจะเมาแต่ว่าล่าสุดเป็นตุ๊กตาใช่ไหมคะเฉินเฉินตุ๊กตาหมาหรือเปล่า คือเป็นตุ๊กตาหมาของเขาทั้งคู่ แต่ อีป้าไปถือ
บอกแล้วบอกแล้วผมไม่ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอกราบอภัยมาก
หลังจบ
หนูไม่ได้มีเจตนาจะ ทำร้ายอะไรสิ่งใด
ไม่ทันแล้วบ้าง
ป้าเป็นพี่ของไบ
หลังจบสัมภาษณ์ให้ไปต่อตบตีป้าได้
ป้าจะออกมาตาเขียวข้างเลยนะ
ไม่อยากเห็นเขา
อ่า
ป้านอน
ไม่ก็เฉินแต่เฉินเฉินเป็นเป็นสุนัขที่น่ารักจริงๆ
ได้ข่าวว่าเขาให้ใบหม่อนเมา
เอาขอโทษนะ
แล้ว แล้วไม่ยอมให้ด้วยนะคะไม่ยอมให้ด้วยบอกของฉัน
อ่า เออนะเป็นเรื่องของเฉินเอาเฉินทำไมเฉินมาด้านนี้ล่ะ
จะบอกป้าว่าป้าใบไม่ว่างแต่พี่ชายใบว่าง
มาม่า มาม่าตอนอยู่ในบ้านหนูดูแลไว้ในฐานะพี่สาว
คืออันนี้เรียกร้องบุญคุณหรือเปล่า
นี่เอาอย่างนี้ได้ไหมหมอมาหาใบก็ไม่ว่างพี่ชายก็ไม่ว่างหมอมาทำอีกสักคนสิฮะ จะรออยู่จะรอเพราะว่าหมอมาทำมานะเขาเป๊ะกันเลย
เออ ครบกันเลยทีเดียว
คุณป้าไม่ได้ทานยา
โอ้ลูกนะฮะโอเคไปต่อ
อ้าวโอเคต่อไปกันครับ
ครับก็เอาเป็นเรื่องของไบรท์แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไบรท์เน็ตมานั่งข้างหน้าไหม
คือประเด็นเขาดังที่สุดแล้วไงใน
ฉันสงสารเนสอะโดนเผาจนนางหัวฟูลง
แต่นี่ขอเป็นเรื่องไบรท์เจอโชคกี่ครั้งแล้วนะ
ยังไงยังไง
แกล้งไบรท์
แกล้งไบรท์
ครับไบรท์เขาที่ตกใจ เราก็เลยรวมหัวกันแต่แกล้งเขาแกล้งเขา ครั้งแรกตกใจ ครั้งที่สองยังตกใจ ครั้งที่สามก็ยังตกใจ ครั้งที่สี่ตกใจ ตกใจอะไรขนาดนั้น
แล้วมีบางครั้งรู้ก่อนแต่พอโดนปุ๊บก็ตกใจ
บางครั้งก็แบบเอ๊ะมีบอลมีบอลเข้าไปเจออีกตกใจ
มันเป็นช่วงที่จิตใจเขาไม่อยู่ในตัว
เออเออ
ไม่
ด้วยเหตุนี้แหละ
วันนี้เรามีรถปฐมพยาบาลทำแผลโดนกัดนะ เตรียมตัวได้นะ
รักนะรักนะฉันหยอกนะ
อ่ะครับผมนะฮะ
อ่ะต่อไปครับอะไรครับ
ก็ผมอยู่ในบ้านตอนที่ทุกคนยังไม่เปิดเผยตัวจริง